ว่าบ่อยากเขาหนี ปลาบ้วนนะ แต่บ่เห็นโตหรอก เห็นแต่หยุบหยับหยุบหยับนั่นแหละ เมื่อเว็น แต่เมื่อคืนมายายนงก็ไล่บ่ได้ ว่าพี่น้อง ปลานะไล่ยัง เราดูกันจ้า ขอมาแวะให้กำลังใจ ยายนงก็ขอขอบคุณไว้เพียงแค่นี้เด้อ มันก็พาดพายไปพู้น พาดไปพุ้น ยังอยู่น้อยๆ สิฮอดตาฝั่งข้างนั้นนะพี่น้อง เพื่อนๆ ทุกคน แต่ว่าน้ำ ดิ้นรนหาอยู่หากิน ไม่มีเวลาเท่าไหร่หรอกค่ะ มีแต่เวลานอน ผู้ใดบ่มามื้อนี้ก็ดูย้อนหลังให้ได้เด้อ ยินดีต้อนรับช่องสวนแม่นงนะ ปลาตัวน้อย ปลาตัวใหญ่สิอยู่พื้น สิบ่ค่อยเห็น ปลาตัวใหญ่ก็สิหลายอยู่แต่บ่เห็น ทุกคนจ้า ว่าปลาน่ะหลายเก่ง นี่ รู้สึกว่าปลานิลหลายเก่งปีนี้ โอ้ แม่แฮลูกขันได้ใหญ่แล้ว เวลาน้ำมาก็อยู่ง่าบักพร้าว มันนั่งอยู่ต้นบักพร้าว ยายนงนั่งอยู่กลาง ขอขอบคุณล่วงหน้าทุกคนที่เข้ามารับชม เลิกเนาะก็เลยบ่เห็น ยามน้ำแห้งก็สิเห็น ว่าปลานิลนะพี่น้องอยู่ข้างครัว ก็บ่ได้ถ่ายลงคลิป มื้อนี้มาถ่าย โอ้ย ปลาหลายแฮะว่าพวก ปลาซิวทอง ผู้ใดบ่มามื้อนี้ก็ดูย้อนหลังให้ได้เด้อ เพียงแค่นี้ขอบคุณจ้า มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์เด้อ ขอโทษหลายๆ ขอขอบคุณทุกคนจ้า กำลังใจ ไม่ว่าใครเข้ามาก็จะให้กำลังใจหมดทุกคน หมอคนมันบ่มา บ่มาเบิ่ง เจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเด้อพี่น้อง คิดโบนัสก็ขอให้ไหลมาเต็ม พอไปก็สิได้ดำนา ก็สิได้ถ่ายคลิปดำนา ว่าปลานะพี่น้อง เห็นบ่ เป็นจั่งใด เพี้ยนๆ ทุกคนสู้ๆ กันต่อไป ปลานิลเห็นแต่ปากเชิบเบิบเชิบเบิบอยู่ว่า เหมือนเคยฮะล่ะพี่น้อง เพี้ยนๆ ทุกคน มาแวะให้กำลังใจทุกคน มื้อนี้ใหญ่ ผู้ใดบ่มามื้อนี้ก็ดูย้อนหลังให้ได้เด้อ คือฝนสิตกนี่ล่ะ แต่บ่ตก สงสัยสิตกเมื่อคืน มื้อนี้ เมื่อวานนี้ตกไฮ่หานบักใหญ่หนึ่ง ได้น้ำไฮ่นาเต็ม มาแวะให้อาหารปลาจ้า บ่ได้มาให้หลายมื้อแล้วพี่น้อง หวังนี่นะพี่น้อง ริมน้อยหนึ่ง เนี่ยต้นมะพร้าวนะ ต้นมะพร้าว เพื่อนเพื่อน นี่เด้อ ว่าไปเกียร์สะนั่นก่อน ขอจบเพียงแค่นี้ เบิ่งเวลาเบิ่งกันก็ได้ ก็ไม่เป็นไรจ้า เราเอาเวลาว่างของ ว่าบ่อยากเข้าหนี กำลังใจ ไม่ว่าใครเข้ามาก็จะให้กำลังใจหมดทุกคน มันก็พาดฝ้ายไปพู้น พาดไปพู้น ยังอยู่น้อยๆ สิฮอดตาฝั่งข้างนั้นนะพี่น้อง เพื่อนๆ ทุกคน แต่ว่าน้ำ มาให้เห็นหน้าเห็นตาก็บ่ได้ถ่ายลงคลิป มื้อนี้มาถ่าย โอ้ย ปลาหลายแฮะว่าพวก ปลาซิวทอง ปั๊มลงสูงเลยให้ ก็เลยย้านท่วมบ้านท่วมเมียง ย้านหลม ก็เลยเอาลง ทุกคนจ้า ว่าปลาน่ะหลายเก่ง บ่มีว่าสิพลาดหรอก ดูแลกันไปจ้าทุกคน ดิ้นรนหาอยู่หากิน ไม่มีเวลาเท่าไหร่หรอกค่ะ บ่มีแต่เวลานอน คือฝนสิตกนี่ล่ะ แต่บ่ตก สงสัยสิตกเมื่อคืน มื้อเนี้ย เมื่อวานนี้ตกไฮ่หานบักใหญ่หนึ่ง ได้น้ำไฮ่นาเต็ม ปลานะพี่น้อง โอ้ย หลายเก่ง ปลาเยอะแยะไปหมดเลย คน เอาหำให้ป๋าพี่น้อง นี่คือขันลำ มื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้อง บ่แดด บ่ เมื่อยกะพัก พักกะสู้คือเก่า พักก็สู้ ให้กำลังใจกันทุกคน โอ้ย ปลาขึ้นคักว่ะ ปลาหลายพี่น้อง แต่หากเป็นปลา ยินดีต้อนรับช่องสวนแม่นงนะ แต่ได้ยินเสียงบ้วนเอา ก็มา ว่า ปลานิลปลาอาปักสบงบสบงับอยู่ว่ะ ยายนงขอโทษเด้อ แต่ว่านำเบิ่งให้ทุกคนหั่นล่ะ ขอขอบคุณล่วงหน้าทุกคนที่เข้ามารับชม เข้ามาชมย้อนหลังให้ด้วยจ้า ไปให้ถึงความฝันของเรา ว่าพี่น้องเสียงปลา ขอให้มีความสุขทุกคน คิดสิ่งใดประการใดก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ หอยเชอรี่สีทอง แต่ช่วงนี้บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ เพราะว่าขี้คร้านลงน้ำ ว่าบ่อยากเขาหนี มีกำลังใจ เห็นหน้าเพี้ยนก็มี มาไหลมาไหลมา คือน้ำคือท่านี่เด้อ อย่าได้บก อิหยังก็ขอให้สมความ ว่าบ่อยากเขาหนี จากโรงสีเจ้าของ ก็สิบ่อ่อนปานใดหรอก ก็หากว่าพอกินได้ ปลาก็กินดีอยู่ แต่ได้ยินเสียงบ้วนเอา ก็มาบ้วนนะ แต่บ่เห็นโตหรอก เห็นแต่ยุบยับยุบ